สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมพลพันทิพย์การาดครับที่ช่องพล TripleP วันนี้ผมมาที่โชว์รูม Millennium Auto พัฒนาการนะครับ ก็จะมีการเปิดในส่วนของตัวโซน M ครับ ก็จะนำรถตระกูล M ทั้งหลายครับมา display ให้ได้รับชมกันในวันนี้ครับ ซึ่งจะมีการเอ่อเชิญลูกค้ามาด้วยนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ย เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ ผมได้พาพรีวิวไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ ที่สนาม Misano เดี๋ยวไว้จะขึ้นลิงก์ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนให้อีกทีหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ดูนะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม หนึ่งพัน อาร์ เนี่ยผมก็ได้พรีวิวขึ้นทางช่อง Motor Rival ไว้แล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ปุ่มตัว i แล้วก็ description กันอีกทีหนึ่งอ่าแล้วก็คันนี้ครับก็คือเป็นตัว เอ็กซ์ สี่ เอ็ม ซึ่งผมก็ได้รีวิวที่สนามช้างไปพร้อมๆกับตัว เอ็ม สี่ Competition แล้วเช่นเดียวกันครับ ไว้อ่าสามคันนี้เนี่ยจะขอไม่พูดถึงในวันนี้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ได้รับชมกัน จะขอมาพรีวิวหลักๆครับ ก็คือ สอง คันนี้เลย ตัว The New เอ็ม ทู เปิดตัวไปในงาน Motor Show ที่เพิ่งผ่านมานะครับ แต่เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะขอมาพูดถึงตัว BMW XM คันนี้ก่อนครับ ก็คือถือได้ว่าเป็น first ever M ของรถในตระกูล เอส ยู วี หรือที่ BMW เรียกว่า SAV นั่นเองครับ คือรูปลักษณ์ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าหน้าตามันดูล้ำมากๆนะครับ ล้ำเหมือนอย่าง BMW iX ครับ แล้วก็ตัวเส้นสายไฟหน้า แอล อี ดี ที่เป็นไฟแบบ Daytime Running Light เนี่ย ลักษณะเส้นของมันก็ดูคล้ายกับตัว ไอ เจ็ด ทางด้านล่างครับ ไฟจริงๆก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แบบสามตาด้วยกัน ขณะที่กระจังหน้าครับก็จะเป็นกระจังหน้าเอกลักษณ์ไตคู่ของทาง บี เอ็ม แล้วก็คือขนาดใหญ่โตมากครับ ซี่ grille เนี่ยก็จะเป็นซี่ในแนวนอนครับผมมี ห้า ซี่สีดำและมี emblem ตรงนี้มันแบบไม่ได้แปะเข้าไปนะ คือจะเป็นชิ้นเดียวกับตัว grille เลย XM แล้วก็ในส่วนของตัวชุดล้ออัลลอยนะครับ ชุดล้ออัลลอยเนี่ยคือต้องบอกว่าขนาดใหญ่โตมหึมามากๆเลยเพราะเขาให้ขอบมาถึง ยี่สิบสาม นิ้วเลยครับ แล้วแก้มเนี่ยคือแบบโอ้โหต้องบอกว่ามันบางมากนะครับ ใส่ยางไซส์ สองเจ็ดห้า สามห้า ขอบ ยี่สิบสาม ลักษณะก้านก็จะเป็นแบบดำแล้วก็ตัดด้วยปัดเงานะครับ เป็นลายแบบนี้ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าเป็นลายแบบไหนอ่ะมีโลโก้ M อยู่ที่ขอบล้อ ทางด้านในครับเป็นปั๊มคาลิปเปอร์เบรกหก pot ด้วยกันครับ แล้วก็สกรีนโลโก้ M เข้าไป แต่เสียดายที่ตัวใบจานเบรกของเขาครับ คือมันน่าจะมีแบบเซาะร่องอะไรให้สักนิดหนึ่งนะครับผม มันจะได้ดูแบบ High Performance มากยิ่งขึ้น ตัวนี้จานมันจะเป็นแบบจานเรียบๆเลย ส่วนช่วงล่างครับก็จะเป็นช่วงล่างแบบ Adaptive สี่ล้อเลยครับ ไล่มาที่ทางด้านข้างฮะนี่ก็จะมี trim เส้นสายครับตัดออกมาเป็นสีทองแล้วก็มีโลโก้ XM ซึ่ง trim สีทองเนี่ยมันก็จะตัด รอบๆตัวรถนะครับตั้งแต่ตัวกระจังทางด้านหน้าครับไล่พาดยาวมาเนี่ยฮะแนวประตูทั้งหมด มาจนถึงกรอบประตู ด้านบนตรงนี้เลย อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปครับตัวกระจกมองข้างของเขาจะตัดเป็นสีดำโดยมีไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็มี กล้องให้ด้วยเพื่อจะใช้ในการแสดง ประมวลผลภาพแบบสามร้อยหกสิบองศาครับแล้วลักษณะของกระจกทรง M เนี่ยมันก็จะมีแบบครีบออกมาช่วงปลายตรงนี้ฮะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัว เส้นไฟท้ายกันบ้างครับเส้นไฟท้ายก็ต้องบอกว่าดูมีเอกลักษณ์สวยงามมากครับคือเริ่มตั้งแต่เนี่ยฮะมีเส้นสามขีดสามแถบตรงนี้ครับที่บ่งบอกว่าเป็นตระกูล M นะครับ และเป็นเส้น แอล อี ดี ลากยาวมาจนถึงตัวชุดฝากระโปรงหลังซึ่งดูแหลมแล้วก็คมเข้มดีมากๆบั้นท้ายนี่ไม่ต้องมีโลโก้อะไรเยอะแยะครับมีเพียงแค่ Emblem เนี่ย XM สีดำขอบทองเพียงเท่านั้น ด้านล่างมีครีบ diffuser แล้วก็ตัดกรอบทองเช่นเดียวกัน แล้วตัวลักษณะของปลายท่อไอเสียอันนี้ออกแบบได้สวยงามดีมากๆเลยครับเป็นทรงเหลี่ยมในแนวตั้งนะครับวางคู่ออกสี่ช่องก็ดูให้ความดุดันลงตัวดีทีเดียว ด้านบนตรงนี้ครับก็จะมีในส่วนของครีบสปอยเลอร์หลังแล้วก็เรียกว่าเป็นเสาอากาศครีบฉลามแบบสั้นๆทางด้านบนนะครับ และคันนี้เป็น Plug-in Hybrid ก็จะมีช่องพอร์ตสำหรับเสียบปลั๊กอยู่ทางแก้มฝั่งซ้าย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดู พื้นที่เก็บของสัมภาระทางด้านหลังครับก็เป็น เอส ยู วี แบบ full size เลยเนาะขนาดมันก็จะกว้างใหญ่พอประมาณครับ แต่ตรงนี้จะถูก ยก สูงขึ้นมาเพราะว่าเขามีพื้นที่ที่จะต้องเก็บเป็นตัวแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ทำให้พื้นที่การเก็บสัมภาระอาจจะไม่ได้เยอะมาก แล้วก็มีตัว แผ่นวางของให้มาทางด้านบนด้วยครับสามารถพับเบาะได้ในสไตล์แบบ หกสิบ สี่สิบ ตามรูปแบบของรถ เอส ยู วี อยู่แล้ว โอเคครับเดี๋ยวพามาดูภายในห้องโดยสารกันต่อคือนี่มือจับประตูของเขาครับออกแบบสวยงามมากเลย คล้ายๆกับเป็นแบบคริสตัลนะครับตรงนี้ และก็มี scuff plate ครับอลูมิเนียมและมีไฟครับนี่ฮะมีไฟ เป็นโลโก้ M ติดขึ้นด้วยตัวเบาะก็จะ เป็นเบาะหนังอันนี้มันจะตัดเป็นโทนสีเทาอมฟ้านะครับแล้วก็ ลายลวดลายของตัวเบาะเนี่ยก็จะ ตัดเป็นทรงแบบ diamond อะไรพวกนี้ครับเพื่อความหรูหราเป็นหนังรู ในส่วนของทางด้านหลังครับก็มีช่องแอร์มาให้ด้วยสองตำแหน่งครับแยกโซนกันอิสระชัดเจน ตรงนี้มีช่อง วางของครับก็น่าจะวางสมาร์ทโฟนได้มีพอร์ตจ่ายไฟแบบ ยู เอส บี Type C ให้สองช่องแล้วก็สิบสองโวลต์มาอีกหนึ่งช่องด้วยกัน ขึ้นมาที่ทางด้านบนครับโอ้อันนี้สวยงามมากๆเลยเป็นวัสดุ Alcantara นะครับเป็นลายแบบอย่างที่ผมบอกครับเป็นแบบลายคริสตัล diamond ที่ผนังทางด้านบนทำให้ตัวรถเนี่ย ดูหรูหราสวยงามมากยิ่งขึ้น ชุดเครื่องเสียงครับเป็นของ Bowers and Wilkins โอเคเดี๋ยวขอพามาดูในส่วนของ ทางด้านหน้ารถกันบ้างนะครับ นี่ครับ เบาะนั่งก็จะเป็นทรงแบบสปอร์ตนะคือจะมีปีกทางด้านบริเวณช่วงไหล่แล้วก็โอบบริเวณตัวเอวของเราแล้วก็ตรงหัวหมอนเนี่ยก็จะมีเพลท XM ตัวพวงมาลัยฮะพวงมาลัยนี่หน้าตาถือว่าคุ้นชินกันมากๆเลยครับรูปทรงนี้นะครับกับ บี เอ็ม Gen ใหม่แล้วก็มีปุ่ม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง สำหรับปุ่ม M แดงเนี่ยครับที่พบเจอในรถตระกูล M ทั้งหลาย แล้วก็มีโลโก้ M ตรงนี้อยู่ทางด้านล่างด้วยครับแป้น Paddle Shift เนี่ยฮะ ก้านแป้น Paddle Shift จะเป็น ก้านแบบวัสดุคาร์บอนครับ ให้อารมณ์ซิ่งมากยิ่งขึ้นขณะที่จอ ทั้งตัวแดชบอร์ดมาตรวัดกับจอมัลติมีเดียก็ตามสไตล์ยุคใหม่ของ บี เอ็ม ครับจะเชื่อมต่อเป็นจอยาว แนวเดียวกันแบบนี้เลยฮะ และตรงนี้ครับช่วงคอนโซลเก็บของใต้ช่องแอร์ก็ให้วัสดุเป็นคาร์บอนไฟเบอร์สไลด์ออกมาก็จะเจอที่วางมือถือชาร์จไฟได้แบบ wireless charger ช่องวางแก้วสองตำแหน่งแล้วก็ ยู เอส บี หนึ่ง พอร์ตกับตัว จ่ายไฟแบบสิบสองโวลต์ครับ ไล่ลงมาชุดคันเกียร์ครับ คันเกียร์ก็ดูสวยงามเป็นหัวเกียร์หนังเดินด้ายสีแดงแล้วก็ฟ้าแล้วก็น้ำเงินนะครับสามสีตามสไตล์ของโลโก้ M แล้วก็ปุ่มเนี่ยครับปุ่ม Start Stop สีแดงก็อย่างที่เราเห็นกันดีในรถตระกูล M ทั้งหลายครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นปุ่มปรับพวกโหมด ขับขี่ต่างๆด้วยไฟฟ้าครับ พวก Auto Brake Hold Parking Brake แล้วก็แป้นวงกลมที่ใช้สำหรับ command ตัวหน้าจอประมาณนี้นะครับ และอย่างที่บอกเลย trim หลายส่วนเนี่ยนอกจากความหรูหราของเขาแล้วเขาก็ตกแต่งเป็นคาร์บอนให้เหมาะสมกับสไตล์รถสปอร์ตซิ่งรหัสตระกูล M ด้วย ช่องแอร์ครับ ก็ยังมีโลโก้ M มาให้นะ และเมื่อเราเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ จะพบกับขุมกำลัง M Twin Power Turbo Block วี แปด ขนาด สี่จุดสี่ ลิตรครับ แล้วก็จะทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งจะให้พละกำลังทั้งระบบนะครับ อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสาม แรงม้าทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เนี่ยครับเขาเคลมไว้อยู่ที่ สี่จุดสาม วินาที สามารถวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบเพียวๆเนี่ยครับ จะได้ระยะทางอยู่ราวๆ เก้าสิบแปด กิโลเมตรครับ ตามมาตรฐานของตัว เอ็น อี ดี ซี และไม่เพียงเท่านั้นครับ อัตราสิ้นเปลืองแบบเคลมโดยเฉลี่ยที่ทาง bmw เคลมมาครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด กิโลลิตรด้วยกันนะ